สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่เคารพรักอันนี้ก็เป็นรถ
ใหญ่เลย
เป็นรถบ้านเดียวกันกับเรา
เออ
ไม่น่าเชื่อมาจอดตรงนี้เอ้า เจอพ่อใหญ่นี่เราอยู่บ้านพ้นแพงพี่น้องอยู่ใกล้ๆเฮาอ่ะล่ะ รู้จักกันอยู่
เพื่อเพื่อฟิตเลย
เออ เพื่อนกันอยู่เคยเห็นแกอยู่เคยคุยกับแกอยู่ อืม อยู่แต่ก่อนเพื่อนอยู่บนแพงแกก็มาแวะมาเล่นด้วยตลอดมาจอดรถตรงนี้เจอคนรู้จักเฉยเลย
เออจริงๆ
มาจนถึงเต่างอยใน เอฟ ซี มาเจอคนรู้จักเฉยเลย
คนบ้านไม่กันอีก
ตอนนี้พา เด็กๆทั้งสองแวะเข้าห้องน้ำใน เอฟ ซี พอดีว่าปวดฉี่เนาะ ปวดเงี้ยวพี่น้อง ก็เลยแวะมาตรงนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็น พระธาตุ ตรงบริเวณเต่างอยใน เอฟ ซี เป็นพระธาตุนะฮะ สวยงาม พี่เอกหายไปไหนแล้วนี่ หายไปไหนอีกคนหนึ่งนะ นี่นะ เอฟ ซี ท่านนะ ก็ตรงโน้นจะเป็นเต่างอยนะ เอฟ ซี ท่านนะ
ไหว้พระก่อนมาไหว้พระก่อน ไหว้พระแป๊บนึงเพื่อให้เดินทางปลอดภัย
เออเอาไปไปไหว้พระก่อน
ท่านเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี มา มาไหว้พระก่อนก็เดินมาถึง
อืม
โบสถ์แล้วเนาะ มาให้ รับศีลรับพรกันหน่อยแล้วก็เราจะได้เดินทางปลอดภัยพา
อ่า
เอฟ ซี มารับศีลรับพรด้วยนะ
อ่า
ทุกท่านนะ ใช้เวลาตรงนี้อีกสักนิดนึงโอ้นกพิราบบินพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เป็นโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์เก่าแก่ ขอปิดประตูไว้นะ เรามาเข้าตรงพระธาตุนี่ครับพระธาตุเตางอย เอฟ ซี ทุกท่านนี่ครับ เป็นพระธาตุนะฮะ ของอำเภอเต่างอยใช่ไหม
อืม
อืม
โอ้แดดแรงเนาะ
คุณมามาบ่อยยังเนี่ย
มาบ่อยมาบ่อย
เหรอ
ตรงนี้มาบ่อย
โอ้เราไม่เคยมาหรอกขออนุญาตเข้าไป
มา ผ่านทุกวัน
ผ่านทุกวันใช่ไหม
ใช่
นี่นะทุกท่านขออนุญาต
นี่ไหว้ไหว้ตรงนี้ก็ได้พญาเต่างอยนี่
ใช่ไหม
นี่ อืมพญา
นี่พระธาตุนี่ นู่นไงพ่อปู่ พญาเต่างอย
เดี๋ยวพาแวะเต่างอยอีกทีหนึ่งตอนกลับ
อีกทีนึงใช่ไหม
อันนี้น่าจะเป็นจำลองออกมา
โอ้ จำลอง จากองค์จริงหรือเปล่านะฮะ
อืม ใช่
นี่ครับนะองค์เต่างอย อ่าองค์จำลองนะทุกท่านนะ
แต่ว่าดูหน้าตาไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือน
หรืออาจจะคนละองค์ก็ได้
ก็ แถวนี้เขาเคารพบูชาเต่างอยเนาะเราก็ นะ
มาไหว้ก่อนมาไหว้ก่อน
อาจจะมีหลายที่หลายอย่างหลายองค์นะทุกท่านนะ
กว่าจะไปถึงบ้านยังพงใน เอฟ ซี เราก็แวะก่อน อ่ะ
โอ้สุดๆเลย
โอเคฮะเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี นะ แล้วก็แวะมาสักการะบูชานะครับทุกท่าน
อืม
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ไอ้ยะ
นี่นะน่าจะเป็นต้นตะเคียนเนาะนั่นนะ
สุขภาพแข็งแรง
อันนี้ก็พี่บ่าวไดโซ่กับนายในอยู่บน
ตะเคียนทอง
จ้ะ
เดี๋ยวผมดักรอข้างหน้าก็ได้นะ
เออ อย่าดักอย่าหลักไปยังคือมูกัน หายเลย
อ้อมพามาดูอ่า โบสถ์นะฮะ
นี่ใน เอฟ ซี ท่านนะทางผ่านพอดีว่า แวะมาฉี่เนาะ แวะมาเข้าห้องน้ำนะ
เอา เอาสักหน่อย
ก็เลยถ่ายให้ดูเนาะ เอฟ ซี ตรงบริเวณเตางอยนะ ห่างจากเตางอยจริงๆ เดินข้ามสะพานไปก็ถึง นะครับอันนี้น่าจะเป็น พระธาตุเนาะ นะครับ
นั่นทางไปได้ทางไปเลย
นะ
มากนะเปิด
ทางไปเตางอยบ่นี่เดินไปนี่ก็ถึงแล้วนี่
เอาเขาไม่คิดรถไปบ่
ฮะขี่รถไปก็เข้าฝั่งโน้นฝั่งทางเข้าจริงๆแต่ว่าตรงเนี้ย มันเป็นทางที่เดินทะลุหากันได้ เออ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะยังไม่ถึงจุดหมายนะ เอฟ ซี แวะมาเข้าห้องน้ำซะก่อนนะครับฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ